สวัสดีค่ะ เด็กๆม หก ทุกคนนะคะ ก็ม หก กันแล้วเนาะก็เป็นปีสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกัน แล้วก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมเกือบสุดท้ายที่เด็กๆจะได้มาทำกิจกรรมกับพวกครูเนาะก็จะจบกันแล้ว พวกครูก็ พูดนิดนึงละกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือก ไม่ว่าเด็กๆจะเลือกเส้นทางไหน อย่าลืมว่ามีครูแพรอยู่ตรงนี้ นะคะ ก็จะคอยเป็นเบื้องหลังนะคะ จะคอยเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดจบไปแล้ว เราก็ยังเป็นครูเป็นศิษย์ที่น่ารักกันแบบนี้ตลอดไป ก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมครูแพรนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ก็ถ้าให้พูดถึงม หก เนาะ เราอยู่ด้วยกันมาสามปีนะคะ เรารู้ใจกันแล้วแหละ ว่าอาจารย์คิดยังไง พวกหนูคิดยังไงนะคะ เร็วมากเลย แป๊บเดียวเอง อาจารย์ก็ขอให้เด็กๆทุกคนและลูกน้องมีความสุขนะคะ ได้ไป เปิดโลก เจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆ เจอกับสิ่งที่ตัวเองอะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ นะคะ โชคดีนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะ ก็เหล่าซือแอนเองเนาะ ก็สำหรับพี่ม หก นะคะ ที่จะจบปีการศึกษาปีนี้นะคะ ก็ที่จริงก็ยังไม่จบหรอก แต่ก็ถือว่าวันนี้เราซื้อจะมาพูดให้กำลังใจแล้วก็อวยพรเนาะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เราจะอยู่ในรั้วเทพศิรินทร์ของเรานะคะ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเก็บเกี่ยวเขาเรียกว่าความรู้สึกประสบการณ์หรือว่าอ่าเรียกว่าเอ่อความรู้สึกที่อยู่กับเพื่อนๆคุณครูแล้วก็ที่ก็อยู่กับเพื่อนๆหรือว่าต่างๆสิ่งต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รับประสบการณ์แล้วก็ได้รับความทรงจำในช่วงหนึ่งของชีวิตที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะคะ ก็อยากให้เก็บช่วงเวลานี้ไว้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเด็กๆเนี่ยไปเรียนในช่วงมหาลัยเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนแบบนี้ หรือว่าอาจจะไม่ได้เจอคนที่เราสนิทกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เด็กๆเนี่ยเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนเนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสงค์สิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่าง แล้วก็ขอให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามหาลัย แล้วก็ได้เข้าไปเรียนในคณะที่ตัวเองอยากเรียน แล้วก็อยากจะประกอบวิชาชีพในตัวเองที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็เราซื้อเนี่ยก็จะคอยอยู่เป็นกำลังใจให้ข้างหลังเนาะ มีอะไรหันมาข้างหลังก็ยังเจอเราซื้อเสมอนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า แล้วก็ขอให้แบบเด็กๆสามารถไปใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างแบบแฮปปี้ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ ก็ขอให้สู้ๆเนาะ ขอให้สู้ๆนะคะ
สวัสดีนะคะ เด็กๆม หก ทุกคนผู้น่ารัก เราเจอกันมาตลอด บางคนเราซื้อสอนมาตั้งแต่อยู่มต้น ก็มาถึงวันนี้หนูอยู่ม หก แล้ว สาม ปีมันช่างผ่านไปรวดเร็วมาก แล้วก็ตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาหนูเป็นเด็กที่น่ารัก ทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าหนูจะรักษาความน่ารักของหนูแบบนี้ต่อไป แล้วก็เราซื้อก็ขออวยพรให้พวกหนูโชคดีในทางที่ตัวเองเลือก เลือกในสิ่งที่ตัวเองสนใจ และต้องการจะไปในทางนั้นจริงๆ อย่าไปตามใคร ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง หวังว่าทุกคนจะโชคดีในเส้นทางของตัวเองนะคะ
ก็สำหรับ เอ่อรุ่นพี่ม .หก ที่จะจบในปีนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เข้ามาพร้อมกันกับเหล่าซือที่เข้ามาในเทพศิรินทร์นี้ ก็ รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกใจหายที่จะไม่ได้เจอนักเรียนแล้ว ขอให้นักเรียนทุกๆคน อืมมีอนาคตที่ดีแล้วก็มีความตั้งใจ น่ารักขยันเรียนแบบนี้ไปตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
高三的同学们，你们好，我是秋秋老师。很快呢，你们就要参加人生中非常重要的考试了，也很快就要离开我们的学校。那老师希望你们能够未来可期，他的意思是希望你未来的日子想要什么都可以拥有。
好，高三六班的同学们，大家好，我是青青老师，非常高兴你们明年就要毕业了，祝你们毕业快乐，在以后的日子里，可以每天都有一个很好的心情，愿此去繁花似锦，再相逢依旧如故。毕业不是终点，而是新的起点。祝大家可以在新的起点依旧成为最好的自己。谢谢大家。
各位同学好，我是比利。或许不是全部的人都认识我，但应该也有部分的人上过我的课吧。 <laughs> 我要告诉你们，呃，在学习的道路上，成绩不是一切，只要你们抱持着愿意学习、努力的态度，就一定能够达到你们想要的成果。愿在座的应届毕业生们前程似锦，毕业快乐！
ค่ะก็ขอให้พี่ๆม .หก นะคะแบบว่า แสดงความยินดีด้วยกับการที่จะจบม .หก ในปีนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆโชคดี แล้วก็ขอบคุณที่ต้อนรับพวกหนูม .สี่ ใหม่เป็นอย่างดีแล้วก็ ก็ดูแลมาอย่างดีก็ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอให้พี่ๆม .หก ในปีนี้ค่ะ ไปเป็นเด็กของก้าวที่มีมหาลัยอยู่ทุกคนเลย ขอให้มีความสุขกับเส้นทางที่พวกพี่ๆเลือกนะคะ
ฝากถึงพี่ปิมหกทับหกขอให้ได้เข้าคณะที่อยากเข้า เข้ามหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝัน และขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง
ฝากถึงพี่ไมค์หกทับหกขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิต ได้เข้าคณะที่ชอบ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย